สม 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 สมน้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาแฮง ฮักอีหลีออลอ <laughs> ไปต่อไม่ไหว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่าน ผัวเมียขาขึ้นว่าติ ขึ้นไสละบ่ฮู้ Lucky in love or lucky in game บ่จัก บ่รู้ แต่รู้อย่างเดียวว่าขาขึ้นนะคะ คือว่าจังซั่นเลยยะ เอาสิบ่ขาขึ้นจังใด ข่อยฝันพี่น้อง ข่อยฝัน มื้อคืนนอนหลับดีดี นอนหลับก่อนเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยฝัน ฝันว่าหยัง ฝันว่า อันผัวเมียคู่หนึ่งเนาะ ที่แรกกับเมียก็มีเรื่องมีราวขึ้นศาลใดๆ นู่นนั่นนี่หลากหลายว่ากันไปเนาะ ข่อยฝันน่ะพี่น้อง ข่อยก็จับใจความบ่ได้ดอกว่าเมียเป็นผู้ใด เมียเป็นไผ เฮาฮู้จักบ่ ก็บ่รู้คือกัน บาดนี้ก็เลยฝันต่อเนื่องว่าผัวก็สิได้ไปขึ้น เพราะว่าหยัง อันในฝันคือจั่งฝันว่าไอ้ผัวนี่ไปบอกรวมหัวกันกับคนคนหนึ่ง รวมหัวกันกับคนคนหนึ่ง ไปแจ้งความว่าซั่น ในฝันเพิ่นว่าจั่งซี้ ไปแจ้งความ มึงไปแจ้งความมาเลย ไปแค่สถานีตำรวจว่าซั่น ไปสถานีตำรวจไปแจ้งความ บักอันนั้นมันโพสต์ด่ากู อีนี่มันโพสต์ด่ากูว่าซั่น รวม 20 กว่าคนว่าซั่น บักอันนี้เป็นผู้บอกออกหัวให้เด้ มึงน่ะรู้กฎหมาย กะสิว่าจั่งซี้เด้เนาะ อันในฝันเนาะ กับแนวฝันกับฝันคือจั่งเฮาเป็นผีลางๆ อะนะพี่น้อง เป็นผีลางๆ ไปอยู่ข้างเขาแหละ ได้ยินเสียงในหัวนั่นนะเว้ามา อันมึงไปแจ้งตำรวจเด้อ ว่าบักอันนั้นมันโพสต์ด่ากู มันโพสต์อัน เอาอันนี้ไปแจ้งความว่าซั่น ไปคุยกับตำรวจว่าซั่น แจ้งมันเลย 1 2 3 4 5 6 7 ว่าซั่น แล้วมึงก็โทร มึงรู้กฎหมาย มึงก็โทรไปบอกมัน ไปคุยกับมันว่ามึงเนี่ยเป็นทนายว่าซั่น มึงน่ะเป็นทนาย อันถ้าตกลงว่าจั่งซั่นซี้ ถ้ามึงยอมรับผิดเสียเงินให้กูส่ำนั่นส่ำนี่เด้อ ผู้ละแสนสองแสน 50,000 60,000 ก็ว่าไป ถ้าอันมึงจ่ายเงินกูมา กูสิถอนแจ้งความว่าซั่น บาดนี้ก็ปรากฏว่าไทบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ในฝันน่ะไทบ้านเพิ่นก็บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังแหม ก็มีผู้ลางคนย้านหลาย ก็เลยเสียเงินไป บาดเนี่ย ก็เลยเสียเงินไป แต่ว่าอันในฝันก็คือจั่งอินเทอร์เน็ตแฮงแฮงแหม 5G ว่าซั่น เข้าทุกหมู่บ้านนั่นน่ะ ผันมีแม่ใหญ่อันหนึ่งว่าซั่น คล้ายๆ สำนักข่าว เขาเจ้าก็เลยออกมาเว้าสู่ฟัง ปกป้องนู่นนั่นนี่ เขาเจ้าก็เลยว่า อันผู้ใดมีเรื่องมีราวเด้อว่าซั่น เสียงบักอโลตามสายเสียง อันตามบักอโลหมู่บ้านว่า ผู้ใดมีเรื่องมีราว เจอปัญหาบักอันนี้ฟ้องร้อง บักอันนี้อันไปแจ้งความว่าซั่น ให้ติดต่อรวบรวมหลักฐานมา ข่อยสิพาหมู่เจ้าแจ้งคืนเอาให้สุดว่าซั่นเด้ ในฝันเสียงบักอโหลประกาศเสียงตามสายตามหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าอันในฝันน่ะเน็ตแฮงเด้ เน็ต 5G มันแฮง เขาเจ้าเห็นกันเบิด เขาเจ้าก็เลยประกาศเสียงตามสายมา ปรากฏรวบรวมประมาณ 20 กว่าคนว่าซั่น ผู้ลางคนก็เสียเงินไปแล้ว ผู้ลางคนก็บ่ทันได้จ่าย โอ้ บาดนี้เฮ็ดจั่งใด เขาเจ้าก็เลยไปสืบต่อว่า ในฝันเนาะพี่น้อง ฝันยาวนอนหลับดีดี กินเมลาโทนินแม่นหลับดีฮ้าย อันก็ฝันว่า อันเขาเจ้าก็เลยไปสืบต่อบัดทีนี้ ไปสืบเป็นจั่งใด สืบปรากฏว่าอันคนที่โทรมาอ้างตัวเป็นทนายนั่นบ่เคยสอบ บ่เคยสอบ บ่ทันมีตั๋วทนายแหม หรือว่าใบอนุญาต อันผู้ใดมีปริญญาเนาะ บ้านเฮาเนาะ อันในบ้านเฮาน่ะ ผู้ใดเรียนพยาบาลก็เอิ้นลูกว่าคุณหมอ มันก็เป็นเรื่องปกติบ่ อันเรียนกฎหมายก็เอิ้นคุณทนาย จักสิเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ดอก คุณทนายไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คุณหมอคือกัน คุณหมอนวด อันนี้ก็มีใบปริญญาเด้ ปริญญาหมอนวด เป็นคุณหมอนวดก็ต้องมีลายเซ็นเด้ค่ะ สมัยนี้มีใบสีชมพูเด้ นะคะ ทุกอาชีพก็ต้องมีเอกสารลายลักษณ์อักษร บันทึกจารึกไว้ว่าคุณได้รับใบอนุญาตหรือว่าลายเซ็นอย่างถูกต้องนะคะ อันนี้ในฝัน โอ๊ย จะเป็นฝันยาวเลยยา นั่นละ เขาเจ้าก็ไปสืบ ในฝันปรากฏว่าเขาเจ้าไปสืบ สืบฮอดสภาทนายความ ปรากฏว่าบุคคลคนนี้ไม่มีชื่อเป็นทนาย ว่าซั่น เอาละเซ เอาละเซ โอ้ เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะว่าซั่น อันทางข่อยยืนเนาะเป็นผีสางข้างต้นไม้อยู่ เอาก็เลยว่า เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ เขาเจ้าบ่แม่นทนายแหม ฟ้องคืนเขาเจ้าไผสิโดนอีหยังแน่ว่าซั่น ในฝันคือจั่งไปกระซิบถามเขาเจ้านี่ล่ะพี่น้อง คือจั่งไปกระซิบมานี่ล่ะ อันเขาเจ้าก็เลยว่า หนึ่งล่ะ คนรับแจ้งความว่าซั่น มาตรา 157 ว่าซั่น อันเจ้าหน้าที่รับแจ้งความ แต่ว่าผู้หมอที่ว่าอ้างตัวว่าเป็นทนายนี่ก็สิหลายเติบว่าซั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาเจ้าว่าจั่งซี้ เอา ละบักอันที่คนไปซิมรวมหัวเป็นคนออกความคิดให้ล่ะว่าซั่น อันในฝันเนาะพี่น้อง ฝันว่าผัวเมียขาขึ้นน่ะนะ ผัวเมียขาขึ้น ตอนแรกเมียนั่นป๊อปปูล่าอยู่แล้ว เมียนั่นป๊อปปูล่าไฮสกอร์ในอัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ในถนนเส้นนั้นนะ ตอนนี้ผัวกำลังหัดมานะ ในฝันนั่น บัดทีนี้ อัน ก็เลยถามต่อ โอ้ย อันกฎหมายอาญาประเทศไทยบ่ต้องการลายลักษณ์อักษรเด้อว่าซั่น ก็ถือว่ามันสมรู้ร่วมคิดความผิดส่ำกันกับบักแอบอ้างเป็นทนายนั่นแหล้วว่าซั่น จักกระทงจักอีหยังก็ว่าไป โอ้ ซั่นติ ก็เลยเป็นนิทาน บ่แม่นนิทาน ฝัน ฝันเรื่องผัวเมียขาขึ้นนะคะ Lucky in Game แต่ no lucky in love maybe นะคะ แต่ก็หวังว่าสิ lucky in love เพิ่นนั่นล่ะ เออ ก็หวังว่านั่นล่ะ บ่อยากให้ปากันเนาะ เออ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวพี่น้องเอ้ย ฝันจนเนี่ยสิ 10 โมงครึ่งลูกค้าสิมาล่ะ ก็เลยมาเว้าความฝันสู่หมู่เจ้าฟัง หั่นล่ะ ไป ถ้าเบิ่ง มื้อแลงข่อยสิฝันอีกบ่ หรือบ่ายๆ สวยๆ ข่อยสิฝันอีกบ่ ถ้าข่อยนอนเว็นข่อยก็สิฝันเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ